ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา QC ตู้นะครับ IoT Controller นะครับ อันนี้เป็นงานลูกค้าสั่งประกอบนะครับ ใช้บอร์ด IoT สี่ Channel นะครับผม แล้วก็ต่อสำเร็จพร้อมใช้งานนะครับ ก็เพื่อเอาไปใช้งานกับ Solenoid Valve ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับ เราก็จะใช้ Transformer ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่ง ตัวนะครับ เพื่อจ่ายไฟแล้วก็สามารถไปต่อที่ Solenoid Valve หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ line neutral ก็ไฟไฟจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ เริ่มแรกนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กนะครับ จ่ายไฟเข้านะครับ ให้ทำการตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะครับ ไฟสถานะสีฟ้าจะติดค้างนะครับ ก็คือไม่ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ทีนะครับ จากนั้นเราไปที่ เอส เอส ไอ ดี IoT ไอ สี่ โอ สี่ นะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้า Config Wi-Fi นะครับ เลือก Access Point ของบ้านพี่ๆนะครับผม จากนั้นให้ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของบ้านพี่ๆนะครับ เมื่อบอร์ดเขาเชื่อม Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะดับลงนะครับ อ่านี่ก็คือเขาเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ IoT เอส พี ซี นะครับ ไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ ก็ไปที่ Search นะครับ ก็ O T วรรค P C นะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ จากนั้นให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ด้านกล่องนะครับ ก็จะมี Serial เป็น คิว อาร์ Code อยู่นะครับทำการไปที่แอปนะครับ Add Device แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ทำการสแกนที่ข้างกล่อง controller เรานะครับ เจ็ดสามแปดสอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบสั่งงานนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ ก็จะมีสถานะ Pilot Lamp แสดงให้นะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็น Manual Mode นะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะอัปเดตสถานะ นะครับบน Mobile Application กับอันนี้ตรงกันนะครับ ปิดนะครับ เอาไว้กรณีที่ว่าเราต้องการไป manual หน้าตู้นะครับ แค่นั้นเอง แต่โดยทั่วไปเราก็จะสั่งงานผ่านมือถือหรือว่าตั้งค่า ผ่านเซ็นเซอร์นะครับมามาสั่งงานนะครับบอร์ด IoT นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวก็จะรอ run test ไว้ เดี๋ยวก็จะเตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ พร้อมตัว Flow IoT Flow Sensor นะครับ เพื่อตรวจสอบว่าเวลาลูกค้าเขาสั่ง on ปั๊มแล้วเนี่ย น้ำมันไหลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไม่ไหลอาจจะมีว่าอากาศเข้าหรือน้ำในถังหมดนะครับ ก็จะได้สั่งปิดปั๊มผ่านมือถือมานะครับผม